รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนศีลคือสะพานทานคือเสบียงบุญคือบารมีเด้อ <laughs> สิบอกให้สระแก้ว
เป็นอีกเมืองชายแดนที่ดีที่สุดณเวลานี้คือ
สระแก้ว
เมื่อกลับมาบ้านเราแล้วจงพร้อมใจกันแน่แน่วสร้างเมืองสระแก้วน้องพี่
เฮียพลสั่งลุย
สอน้องจัดเต็ม
นี่
เมื่อผู้ช่วยเหลือร้องขอความเมตตาหารถทดแทนมาช่วยลุงกับป้าคู่กรณีของลูกพีชมีผู้ประสงค์บริจาคให้ถึง10 ราย
ผมเห็นโพสต์ของคุณกันจอมพลังหารถให้คุณตาคุณยายราคาไม่เกิน 400,000 จะซื้อผมก็ตัดสินใจว่า ให้เลยดีกว่าแว็บแรกคิดถึงที่บ้านอยู่ว่าที่บ้านจะโอเคป่ะเราจะใจใหญ่เกินไปไหมแต่สุดท้ายผมว่าเอาทำตามใจตัวเองแล้วกันก็พิมพ์ไปเลยว่าผมยินดีมอบให้1คันชั่วโมง2ชั่วโมงน้องชายโทรมาโคตรเท่เลยว่ะสุดยอดเลยแถมมอไซค์ให้คุณตาคุณยายไปคันเลยเอาเฮีย
แต่ว่ารายนี้เต็นท์รถมือสองที่จังหวัดสระแก้วได้รับการพิจารณาเพราะว่าเขายินดีบริจาคช่วยลุงกับป้าโดยมิได้มีเงื่อนไขใดๆ
บิ๊กบริจาครถยนต์ไบค์บริจาครถมอเตอร์ไซค์ให้ตายายน้องชายคนเล็กบอกถ้าแจกสตาร์ทมือล้อแม็กนะพี่น้อง3คนเขาพร้อมสิ่งที่เราจะคิดทำดีทำจริงเนี่ยไม่ต้องเดี๋ยวก่อนรอแป๊บตัดสินใจพร้อมกันผมมอบบัตรน้ำมันที่อีก 20,000 บาทปัจจัย4ข้าวหอมมะลิเฮียพลธูปเฮียพลน้อมให้เทียนเฮียพลส่องแสงนำแสงแห่งธรรมส่องถึงใจกาแฟเฮียพลเอาไปให้เขาเลย
เขาเต็มใจให้และให้ด้วยความเต็มใจให้จากใจที่บริสุทธิ์
ความรู้สึกของคนเป็นแม่สิ่งที่ทุกคนได้ชื่นชมลูกชายทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมสอนลูกเสมอกงเคยบอกไว้ว่าการไหว้ไม่ได้เสียเงินการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่น่ารักอยู่ตรงนี้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเล็กที่สุดที่เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของทุกคนได้ค่ะก็บอกให้ลูก สอนลูกในส่วนของการเป็นคนดีค่ะ
ทุกคนในครอบครัวต่างเห็นเป็นทิศทางเดียวกันด้วยความปิติใจ
ดีใจมากที่ได้มาช่วยครับ แล้วก็ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะว่าในปั๊มเราก็ไม่ได้มีแค่แบบว่าสิ่งที่เราอยากจะได้เพราะเราก็มีสิ่งที่เราให้เหมือนกัน อย่างเช่นห้องน้ำเราก็ทำอย่างดี เรือรับรองส่งเราก็ทำอย่างดี มีบ่อปลา มีอเมซอนมีที่นั่งทุกๆอย่างเราก็ตั้งใจมาจากความตั้งใจของที่บ้านอยู่แล้วครับก็ ดีใจมากๆครับ
คงจำกันได้นะครับว่าเมื่อปีก่อนเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ที่สระแก้วสร้างส้วมทันสมัยสุดระบบอัตโนมัติขึ้นมาเพื่อพระสงฆ์โดยเฉพาะและมีห้องพักผ่อนห้องสวดมนต์ด้วย
เมื่อกลับมาบ้านเราแล้วจงพร้อมใจกันแน่แน่วรักเมืองสระแก้วจิตไกล อย่าหลงมัวเพลิน ดุมเดินลบทิ้งบ้านไป แผ่นดินบ้านเรากว้างใหญ่ให้ความจริงใจ
ความดีทั้งหมดทั้งมวลของครอบครัวนี้เรามอบให้แก่คน
พี่น้อง
สระแก้ว
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาครอบครัวนี้ยึดถือศรัทธาในตัวหลวงปู่ทองใบโดยใช้ธุรธรรมนำธุรกิจไม่เอาเปรียบลูกค้าถือว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกันทำบุญสุนทานตลอดเวลาให้เท่าที่จะให้ได้ช่วยเท่าที่จะช่วยได้ครับ
ถ้าครอบครัวอื่นๆทุกครอบครัวของคนไทยรวมพลังกันได้อย่างนี้ประเทศไทยเราแข็งแรงแน่นอนเขย่านี้นะครับนี่ <laughs> ขอให้จังหวัดสระแก้วพี่น้องประชาชนสระแก้วจงเจริญจงเจริญ
มาน้องมาอายจะพาไปเที่ยวสระแก้วเมืองนี้เลิศหรูเพลิดเพลิว โอ้คนสระแก้วขอคนใจดี
โอ้ย
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีจึงเป็นอีกแบบอย่างที่ดีของครอบครัวคนไทยที่มุ่งเดินไปตามแสงแห่งธรรมคือศีลทานและบุญบารมีเขาจึงควรได้รับการยกย่องให้เป็นคนดีแห่งศรีเมืองชายแดนสระแก้วนะ <laughs> จะบอกให้
โอ้คนสระแก้วขอคนใจดี